大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับผู้ฟังที่รัก พบกันในวันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนที่สิบของแบบเรียนชั้นสูง บทที่สิบ เผาเหมาหยุดชะงักในบทนี้เราจะมาเรียนสนทนาเกี่ยวกับคำว่าเผาเหมากันต่อ ในบทที่เก้าเราเรียนไปแล้วว่าเผาเหมาแปลว่าทอดสมอเรือ นอกจากนี้ยังอุปมาว่าหยุดกลางคัน ในขณะที่เรากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เกิดการหยุดชะงักลงกระทันหันเรียกว่าเผาเหมา
第十课，抛锚二，课文。
怎么回事儿？
糟糕，车子抛锚了。
怎么会呢？你不是上路前才检查的吗？
检查是检查了，不过我为了求快，想早点出发，没怎么仔细检查。
你这就叫欲速则不达。
第十课抛锚二บทที่สิบ เผาเหมาตอนที่สองเผาเหมาก็คือหยุดชะงักในบทนี้เป็นคำสนทนาระหว่างหญิงชายคู่หนึ่งนะครับซึ่งเตรียมจะขับรถไปยังจุดหมายปลายทางแห่งหนึ่งแต่ก่อนจะออกเดินทางเนี่ยก็ปรากฏว่ารถเกิดขัดข้องไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับฝ่ายหญิงจึงถามขึ้นมาว่า怎么回事เกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอะไรหรือประโยคนี้จะไม่อ่านว่า怎么回事นะครับแต่จะออกเสียงเป็น怎么回事事儿ออกเสียงเป็น事นะครับแปลว่าเรื่อง怎么回事เรื่องอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอะไรหรือ ฝ่ายผู้ชายตอบบอกว่า糟糕车子抛锚了糟糕แปลว่าแย่แล้วหรือโชคร้ายจริงๆ车子抛锚了รถเกิดขัดข้องซะแล้วรถเกิดเสียซะแล้วเผาเหมาก็คือเสียหยุดชะงัก车子ก็คือรถรถยนต์ฝ่ายผู้หญิงถามอย่างสงสัยว่า怎么会呢你不是上路前才检查的吗เป็นไปได้อย่างไรคุณเพิ่งจะตรวจเช็คสภาพรถก่อนจะออกเดินทางไม่ใช่หรือ怎么会呢ก็คือเป็นไปได้อย่างไรหรือเป็นไปได้ไง你不是上路前才检查的吗คุณเพิ่งจะตรวจเช็ครถก่อนจะออกเดินทางไม่ใช่หรือ ฝ่ายผู้ชายตอบบอกว่า检查是检查了不过我为了求快想早点出发没怎么仔细检查เช็คน่ะเช็คแล้วแต่ผมต้องการรวดเร็วอยากจะออกเดินทางแต่เช้าไม่ได้เช็คละเอียด检查是检查了เช็คน่ะเช็คแล้ว不过แปลว่าแต่ว่า我为了求快ผมต้องการเร็ว想早点出发อยากจะออกเดินทางแต่เช้า没怎么仔细检查ไม่ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียด仔细检查ก็แปลว่าตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับฝ่ายผู้หญิงจึงได้พูดในเชิงสั่งสอนว่าคุณนี่อย่างนี้ต้องเรียกว่าอยากจะเร็วเลยไปไม่ถึงคำว่ายี่สู้เจ๋อผู้ตาแปลว่าอยากจะเร็วเลยไปไม่ถึงหรือแปลว่าใจร้อนทำให้เสียงานไปเลยส่วนคำท้ายประโยคอ่ะไม่มีความหมายนะครับเป็นเพียงคำเสริมน้ำเสียงแสดงถึงความหมายที่ยืนยันในคำพูดนะครับ ครับผู้ฟังต่อไปขอให้พลิกไปที่หน้าสี่สิบสี่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้นะครับศัพท์คำที่หนึ่งเผาเหมา คำนี้เรียนไปแล้วนะครับในบทที่เก้าซึ่งแปลว่าทอดสมอเรือเผาแปลว่าโยนขว้างหรือว่าทิ้งเหมาก็คือสมอของเรือเวลาที่เรือจะจอดกลางน้ำทะเลเนี่ยต้องโยนสมอเรือลงไปเกี่ยวพื้นใต้น้ำก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เรือหยุดนิ่งเรียกว่าเผาเหมาหรือทอดสมอเรือนะครับแต่ในอีกความหมายหนึ่งคำว่าเผาเหมาอุปมาว่าหยุดชะงักลงกลางคันอย่างเช่นว่ารถเสียวิ่งไม่ได้ในภาษาจีนจะพูดว่าเ车子抛锚了รถขัดข้องซะแล้วศัพท์คำที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันเจียนฉาแปลว่าตรวจตรวจเช็คหรือว่าตรวจสอบอย่างเช่นว่าเจียนฉาเช่อจื่อแปลว่าตรวจสภาพรถคนงานต่างชาติที่เดินทางไปทำงานในไต้หวันก่อนจะเดินทางต้องผ่านการตรวจโรคที่โรงพยาบาลเมื่อเข้าสู่ไต้หวันแล้วนะครับภายในเวลาเจ็ดวันก็จะต้องเข้ารับการตรวจโรคตามโรงพยาบาลที่รัฐบาลกำหนดไว้และจากนั้นทุกๆหกเดือนจะต้องทำการตรวจโรคหนึ่งครั้งการตรวจโรคในลักษณะนี้นะครับภาษาจีนเรียกว่าเจี้ยนคังเจียนฉาคำว่าเจี้ยนคังก็แปลว่ามีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงหรือจะพูดว่าเจียนฉาเ身体ตรวจเช็คร่างกายก็ได้นะครับเจียนฉากงจั่วแปลว่าตรวจสอบงานศัพท์คำที่สามเฉียวแปลว่าแสวงหาต้องการเช่นคำสนทนาในบทนี้นะครับที่บอกว่าเฉียวไขว้ก็แปลว่าต้องการความรวดเร็วเฉียวเฉวยแสวงหาความรู้เช่นว่าเต้ากัวไว่去求学ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนอกจากแปลว่าแสวงหาใฝ่หาหรือว่าต้องการแล้วนะครับคำว่าเฉียวยังแปลว่าขอร้องเรียกร้องวิงวอนอย่างเช่นว่าเฉียวเจิ้วแปลว่าขอให้ช่วยชีวิตเฉียวหนี่帮我做一件事ขอร้องให้คุณช่วยผมทำธุระเรื่องหนึ่งเฉียวฮวนแปลว่าขอแต่งงานเฉียวฉิงแปลว่าขอความเมตตาขอร้องให้อภัยหรือขอร้องให้ยกโทษให้เรียกว่าเฉียวฉิงเฉียวเหราแปลว่าขอความเมตตาหรือขอให้ยกโทษให้ เฉียวเหรินขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือขอให้ผู้อื่นช่วยเหลือนะครับศัพท์คำที่สี่ที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือ仔细แปลว่าละเอียดรอบคอบเช่น他做事很仔细เขาทำงานรอบคอบดีมาก仔细了解这本书的内容ทำความเข้าใจรายละเอียดเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้内容แปลว่าเนื้อหาหรือว่ารายละเอียด工作不但要认真而且要很仔细การทำงานไม่เพียงแต่ต้องทำจริงๆจังๆยังต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบอีกด้วยนอกจากนี้นะครับยังแปลว่าระมัดระวังอย่างเช่นว่า仔细一点别漏掉ระวังหน่อยหรือว่าใส่ใจหน่อยอย่าให้หลุดไปได้หรือว่าอย่าให้รอดสายตาไปได้ต่อไปเป็นศัพท์คำสุดท้ายของบทนี้ยี่สู้เจ๋อผู้ตาแปลว่าอยากจะเร็วก็เลยไปไม่ถึงหมายความว่าทำอะไรใจร้อนก็เลยทำให้เสียงานไปเลยนะครับคือใจร้อนต้องการให้บรรลุผลสำเร็จโดยเร็วเลยเสียงานไม่สามารถที่จะดำเนินการให้บรรลุผลสำเร็จได้คำคำนี้สามารถนำไปใช้ได้ในหลายสถานการณ์นะครับโดยเฉพาะเป็นคำเตือนสำหรับคนที่ทำอะไรใจร้อนรีบร้อนซึ่งมักจะทำให้งานที่ทำเนี่ยไม่ละเอียดนะครับหรือถ้าหากว่าขับรถก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุก่อนถึงที่หมายเรียกว่าอยากจะเร็วก็เลยไปไม่ถึงนะครับ ยี่สู้เจ๋อผู้ตาคำว่ายี่แปลว่าอยากต้องการสู้ในที่นี้ก็แปลว่าความรวดเร็วความเร็วนะครับเจ๋อแปลว่าจึงหรือก็เลยผู้ตาแปลว่าไม่ถึงยี่สู้เจ๋อผู้ตาใจร้อนก็เลยทำให้เสียงานไปเลยหรือว่าอยากจะเร็วก็เลยไปไม่ถึงกลับผู้ฟังต่อไปเรามาฝึกหัดพูดในประโยคใหม่ๆกับคุณครูนะครับ
句型一，怎么回事儿？
怎么回事儿？
二，怎么会呢？
怎么会呢？
三，不是才的吗？
不是才的吗？
四，是，不过。
是，不过
五，没怎么。
没怎么。
怎么回事儿เรื่องอะไรเรื่องอะไรหรือเกิดอะไรขึ้น怎么会呢เป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้ไง不是才的吗เพิ่งจะไม่ใช่หรืออย่างเช่นว่า你不是刚刚才吃过点心的吗คุณเพิ่งจะทานของว่างไปเมื่อสักครู่นี้เองไม่ใช่หรือ是不过ใช่แต่ว่าอย่างเช่นว่า点心是吃过了不过现在又饿了ของว่างน่ะทานแล้วแต่ตอนนี้หิวอีกแล้วไม่怎么แปลว่าไม่ค่อยหรือไม่เท่าไหร่อย่างเช่นว่าไม่怎么เป่าไม่ค่อยอิ่มกลับมาฟังเวลาในรายการของเราในวันนี้หมดลงซะแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ